ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับผม ตอนนี้วันนี้ทองคำแนวโน้มจะเป็นไงครับ
ค่ะ ก็ยังมองเป็น sideway down อยู่นะคะเราประเมินว่าที่แนวต้านที่ 1,382 เนี่ยเป็นจุดที่จะต้องโฟกัสว่าผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านโอกาสที่จะเห็น 1,390 ก็มีแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแนวรับจะอยู่ถัดไปอยู่ที่ระดับ 1,367-68 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวเป็นรับแรกรับถัดไปอยู่ 1,360 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาววันนี้เชื่อว่าการแกว่งตัวของทองคำคงมีไม่เยอะเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยหยุดทำการเนื่องในเทศกาลบ๊ะจ่างนะคะ
อ๋อวันนี้วันไหว้บ้าจ่างนะฮะโอ้เร็วมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทางซีกโลกตะวันตก พวกฝรั่งนะฮะอเมริกันยุโรปตอนนี้เขายังมองทองคำเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังมองเป็น sideway down อยู่จริงๆแล้วเนี่ยเคยประเมินกันว่าถ้าหุ้นตกทองคำมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาไหมแต่ก็สังเกตว่าทั่วโลกตอนนี้หุ้นก็ตกแต่ทองคำก็ยังไม่ได้รับอานิสงส์คงจะต้องมองปัจจัยอื่นๆซึ่งสามารถบูสต์ให้ทองคำปรับตัวขึ้นหลักๆเนี่ยการจ้างงานนอกภาคเกษตรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตัวกดดันหลักๆที่ทำให้ทองคำย่อลงมาแล้วก็ถ้านักลงทุนเทรดในช่วงนี้ก็คงจะแนะนำให้เทรดในกรอบอะค่ะ
นะครับ แล้วการที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงนี่ส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ก็ช่วยให้นักลงทุนไม่ต้องลุ้นยาวคือเมื่อวานนี้ซื้อวันนี้ก็สามารถขายได้โดยที่บาทเนี่ยอ่อนตัวมาเยอะมากอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ 30.9 วันนี้อยู่ที่ 31.19 แล้ว
โอ้โห
ต่างกันเกือบ 20กว่าสตางค์เยอะมากอะค่ะ
20 สตางค์ ครับครับถือว่าเงินบาทอ่อนตัวเร็วเงินบาทที่อ่อนตัวลงมานี่ส่งผลดีทำให้ราคาทองสูงขึ้นเหรอครับ
ค่ะก็เป็นตัวถึงแม้กระทั่งทองคำเนี่ยมีการย่อลงเมื่อวานนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 1,380 กว่าแล้วก็ย่อลงมาอยู่ระดับ 1,370 กว่าแต่พอมาวันนี้ที่ระดับ 1,370 กว่าราคาเปิดตลาดเกือบเท่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเมื่อวานตอนเย็นถ้ามีนักลงทุนได้ซื้อตอนเย็นที่ระดับ 1,360 กว่าวันนี้เช้าก็สามารถขายได้แล้วค่ะ
โอ้โหนะฮะคือพูดง่ายราคาทองโลกเนี่ยเท่าเดิมเนี่ยแต่ว่าเงินบาทนี่ช่วยส่งให้ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะห่างกัน20สตางค์ก็มีอานิสงส์ได้เพิ่มใหม่ประมาณ150 บาทของบาททองคำนะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
คือถ้าถือที่สปอตเดิมเนี่ยเงินก็ได้ปรับขึ้นมา100กว่าบาทต่อบาททองคำค่ะ
ทุก10 สตางค์ของเงินบาทนี่ส่งผลต่อทองคำประมาณสักกี่บาทครับ
80 บาทบาททองคำค่ะแล้วทุกๆ10 เหรียญค่ะทุกๆ10เหรียญเนี่ยส่งผลกับทองคำเนี่ยประมาณ140บาทต่อบาททองคำค่ะ
80 บาทเลย
ค่ะ
ก็แหม
ก็หลักๆที่บาทอ่อนก็ได้รายงานมานะคะว่า
ครับ
ตลาดตราสารหนี้ไทยเนี่ยเมื่อวานมีการขายสุทธิที่500ล้านบาทนะคะ
โอ
แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการขายสุทธิมาเนี่ยที่
้
5,470 ล้านบาท เพราะฉะนั้นในวันเดียวเนี่ยเมื่อวานนี้เกือบ
อืม
6,000 ล้านบาท แล้วก็จาก 5 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยตราสารหนี้ของไทยเนี่ยมีการขายมา 1.47 หมื่นล้านบาทเยอะมากค่ะ
โอ้เยอะฮะเยอะ
อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งซึ่งทำให้บาทอ่อนนะคะ
อืมนะครับก็เรียก
ตัวหุ้นก็ไม่ด้อยนะคะ 4.7 4.9 หมื่นล้านสำหรับ 5 วันทำการค่ะ
ใช่ครับก็คือฝรั่งขายออกมาแล้วสุทธิเกือบ50,000 ล้านบาทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เฉพาะตลาด สินทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็สินทรัพย์ในตราสารหนี้ยังอีก 1.47 ละหมื่นล้านนะคะ
โอ้โห
สองอย่างรวมกันก็ 60,000 กว่าล้านนะคะ
เยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม เอาละครับแล้วก็ ในอีก2 วันที่เหลือนี่นะฮะพฤหัสกับศุกร์จะมีตัวเลขอะไรสำคัญหรือมีประชุมอะไรสำคัญบ้างไหมครับ
คือหลักๆถ้าวันพฤหัสก็จะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ
อืม
ที่ประกาศประมาณทุ่มครึ่งที่นักลงทุนน่าจะต้องจับตามอง เชื่อว่าหลังประกาศแล้วอาจจะทำให้ทองคำแกว่งตัวค่อนข้างเยอะ แต่อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวซึ่ง ไม่กดดันทองคำมากก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาการประกาศตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยพอมันดี มันตัวเลขเนี่ยมันรับน้อยลงเนี่ยโอกาสที่ QE เนี่ยจะมีการยกเลิกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีมากขึ้น อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเทขายหุ้นลงมา แต่ทองคำกลับมีไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องดูว่า sentiment ตลาดรับข่าวนี้มากแค่ไหน เพราะว่ากลายเป็นว่าหลังๆเนี่ย QE เนี่ยไปมีผลอยู่กับตลาดหลักทรัพย์มากกว่าตลาดทองคำด้วยซ้ำอะค่ะ
โอ้นะฮะ QE นี่ไปมีผลต่อหุ้นนะ <laughs> ไปทำให้หุ้นลงโอ้โหนี่ลงหนักมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เล่นหุ้นก็ขาดทุนกันไปเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ แต่หลังที่มีการประกาศทองคำก็ยังเป็น sideway อยู่ระดับ 1,350 จนถึง 1,420 ก็ยังรับต้านอยู่แถวนี้ค่ะ เพราะว่าทุกครั้งสังเกตได้เลยว่า ทุกครั้งที่ย่อมาระดับ 1,370 60 50 ก็จะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้เชื่อว่าถึงย่อลงมาเนี่ยแรงซื้ออาจจะน้อยมาก เพราะว่าประเทศจีนหยุดทำการ แล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศขึ้นภาษีจาก 6% เป็น 8% ซึ่งถือว่าสูงมากนะคะ
อืม
ครับคุณพวรรณ์ครับ
อ๋อ ครับ
ประเทศจีนที่มีเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนี่เขาจะหยุดทำการประมาณสักกี่สัปดาห์ครับคุณพวรรณ์ครับ
2 วันเองค่ะเมื่อวานนี้วันหนึ่งแล้ววันนี้เป็นวันจริงก็คือเมื่อวานก็เป็นวัน
อ๋อ 2 วัน
ปั้นบ๊ะจ่าง แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันไหว้อะค่ะ
อ๋อ ก็2 วันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แหมไวมากเลยนะครับล่วงมากลางเดือนแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะไหว้พระจันทร์กันอีกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะศาสตร์จีนแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอ้รวดเร็วทันใจเหลือเกิน ช่วงกลางเดือนมิถุนายนตอนนี้ก็เป็นฤดูซัมเมอร์นะฮะหน้าร้อนในซีกโลกภาคเหนือใช่ไหมครับคุณพวรรณครับ
คือตอนนี้เนี่ยร้อนหน้าหนาวเนี่ยมันประเมินค่อนข้างยากนะคะเพราะว่ามันมีไอ้เหตุการณ์ของเอลนีโนเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
บางทีร้อนก็ไม่ร้อนบางทีหนาวก็ไม่หนาวต้องดูค่ะมันจะผันผวนนิดนึงแต่ถ้าช่วงนี้เห็น
<laughs>
คนที่ไปยุโรปก็บอกมาว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อเหรอฮะครับก็อากาศผันผวนมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณพวรรณจะมีข้อแนะนำนักลงทุนที่ลงทุนทองคำไว้ช่วงนี้จะยังมีโอกาสทำกำไรได้ยังไงครับ
คือถ้าลงทุนช่วงนี้ก็แนะนำให้ลงทุนสั้นเพราะว่าประเมิน เงินบาทค่อนข้างยากเราไม่รู้เลยว่าเงินทุนจะไหลกลับเข้ามาอีกเมื่อไหร่ถึงช่วงนี้เนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นช่วงบาทอ่อนก็จริง
อืม
แต่ถ้าเซนติเมนต์ตลาดของตลาดหุ้นมันกลับมาเนี่ยโอกาสที่บาทก็จะกลับมาแข็งก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนสั้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ช่วงนี้ก็ให้เปลี่ยนมาลงทุนแบบสั้นๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ
จะดีกว่า
ถ้าทองคำแนวรับอยู่ 1,320 1,330 ไม่หลุดก็ยังคงลงทุนในกรอบ แต่ถ้าหลุด 1,320 ลงไปแล้วเนี่ย ประเมินรับถัดไปก็จะอยู่ 1,280 แต่ก็ในตลาดโดยส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าไม่น่าจะลงลึกอะค่ะ
นะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์จาก dealer ค้าทองเบอร์หนึ่งของไทยนะฮะบริษัท YLG นะครับคุณบุรกิจครับเอาเรามาดูตลาดหุ้นนะครับล่าสุดตลาดหุ้นไทยก็ลบอยู่ประมาณ10จุดนะครับคุณบุรกิจครับ
ครับ